เปลี่ยนมากค่ะ <laughs> คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ คนละเจนคนละยุคคนละสมัยกันเลยเนาะก็สมัยเด็กเขาจะติดเรามากทำอะไรก็คือแบบก็คือพ่อแม่เป็นที่หนึ่งอะแต่ว่าพอมาณตอนนี้เขาจะมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ เราไม่สามารถจะไปบอกเขาให้ทำนู่นทำนี่ทำนี่ไปบ่นเขาไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย มันเหมือนแบบ โตแล้วอะแล้วก็เขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองอะค่ะ ก็คือต้องแบบพยายามเป็นเพื่อนกับเขาให้มากที่สุด แล้วก็ รับฟังแล้วก็คอยหาวิธีแบบ สอนเขาในอีกแบบหนึ่งอะแต่สอนก็ไม่ได้แล้วอะทุกวันเนี้ย เราก็ต้องคอยปรับอะค่ะทุกวันนี้ก็ยังหาวิธีปรับแบบ100%ยังไม่ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> คือจริงๆเราไม่ได้มีกรอบอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือเพราะว่าโชคดีที่เขาเป็นเด็กติดบ้าน ไม่ค่อยจะออกไปไหนมาไหนสักเท่าไหร่อะค่ะ ก็อาจจะมีนัดกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเราก็ต้องไปรับไปส่ง หรือไม่ก็คนที่บ้านไปรับไปส่งอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่แบบ ไม่ได้กลับดึกไม่ได้ออกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีแบบ สังสรรค์อะไรที่วัยรุ่นสมัยนี้บางทีแบบ เนาะวัยเนี้ยบางทีเขาก็อยากจะไปเที่ยวผับดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็โชคดีที่เลียเขาติดบ้านนะคะ